ยังเกมเอาใจคอเกมสำหรับคนงบน้อย สุ่มยังไงก็ได้ สุ่มยังไงก็โดน มีของรางวัลทุกช่องไม่มีเกลือ ลืมกลิ่นเค็มไปได้เลย นอกจากนี้ร้านยังเกมยังยกเคาน์เตอร์เติมเกมมาให้ถึงที่ มีตั้งแต่เกม Free Fire ROV Call of Duty Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมส่วนลดสุดพิเศษได้ทุกเวลาที่คุณต้องการที่ www.younggame.in.th.
ฮัลโหลจะเจ้ากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านโยมคอยบอเวจากช่องสายแจกหาแสนซาวอยู่ในเกมการีนาฟรีไฟอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับกิจกรรมนะครับ น็อกไอเทมเทพนะครับท่านผู้ชมนะข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่เป็นนะครับน็อกไอเทมเทพ อะไรสล็อกแอนด์แลบ คว้าไอเทมยกเซตมาครอบครองนะครับมาครองนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหน้ากิจกรรมกันก่อนนะครับ เอ้า ยังไม่ถึงเวลาหรือ เอ้า ยังไม่ถึงเวลาหรือหมดกิจกรรมมันคืออะไรวะเนี่ย กิจกรรม ยังไม่เปิดหรือยังไง แลบแล้วลุย แล้วก็น็อกไอเทมมี2อย่าง เดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกิจกรรมกันดีกว่านะครับผู้ชมนะ กฎกติกากิจกรรมนะครับ น็อกไอเทมเทพ นะครับ เทพอะไรวะเนี่ย ระยะเวลากิจกรรมจะมาตั้งแต่วันที่ 12 จนถึงวันที่ 18 เมษายน 2564 เวลาเที่ยงคืนนะครับ ไซส์ diamond สำหรับการ แลบหมุนของรางวัลที่ได้รับไปแล้วจะไม่ได้ซ้ำนะครับ โดย ในแต่ละรอบที่แลบนะครับ จำนวน diamond ที่ต้องใช้จะค่อยๆสูงขึ้นนะครับ ก็ ผู้เล่นสามารถใช้ diamond ที่น้อยกว่า การแลบในการน็อกนะครับไอเทม ได้สูงสุด3ชิ้นนะครับน็อกไอเทมได้3ชิ้นนะครับผู้ชมนะได้3ครั้งนะครับ แล้วก็น่าจะได้รางวัลใหญ่ถ้าเราน็อกไอเทมนะ โดยในแต่ละรอบ ที่แลบนะครับจำนวน diamond ที่ใช้น็อก จะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้น เช่นกันนะครับ การน็อกเป็นการ เอาของออก เพื่อ เพิ่มแลก ไอเทมที่ถูกน็อก แล้วจะถูกเอาออกจาก การหมุน สามารถ ไม่สามารถรับได้อีกนะครับ ก็คือเราเลือกของออก และเราก็ไม่สามารถ เลือกได้พบปัญหาอะไรเนี่ย โอเค ก็ น่าจะน็อกไอเทมออกนะครับ ก็คือเอาของออกได้3ครั้งนะครับ ทุกคนนะ เราสามารถกดของออกแล้วก็ เราก็กดสุ่มไปเรื่อยๆตัวนี้ข้างบน แล้วลุยก็คือสุ่มไปเลย แต่ว่า น็อกไอเทมก็คือนำของที่เราไม่อยากได้ออก นะครับ ก็ อันนี้กิจกรรมจะไม่เปิดนะครับ ตอน 10 โมงกิจกรรมเปิด เดี๋ยวผมจะ มารีวิวใหม่ และผมจะมาเล่นให้ดูตอน 10 โมงนะครับ อันนี้มาบอกคร่าวๆนะครับ มาบอกแบบ กิจกรรม นะครับ ก็ มันยังไม่ มานะครับ ก็ต้องรอกันต่อไป 10 โมงพรุ่งนี้วันนี้ 10 โมงนะครับ ตอนนี้เพิ่ง เที่ยงคืนจะตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ กิจกรรมนี้ มาแต่ยังไม่เปิดให้นะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับ 10 โมงเดี๋ยวจะมาลงคลิป ให้ดูอีกนะครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาดูและรับชมด้วยนะครับ แคนเลเวล 4 แล้ว เอา แคนเลเวล 4 นานแล้วไม่ใช่หรอ เอ้ยงงแล้วเนี่ย ฮะ แคนผมมันเลเวล 4 นานแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมมันบอกว่าเลเวล 4 หืม เอาเล่นซะผมงงเลย ใครว่าที่อยากเข้าแคน แคนที่ว่างไม่ใช่สาขา1นะ แคนที่ว่างมีแคนสาขา2นะ ทุกคนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย คนที่เข้าแคนเนี่ย สาขา1มีคนออกไปอยู่สาขา2ด้วย โอเค ไม่เป็นไร ก็กิจกรรม วันนี้นะครับ เป็นกิจกรรม สายฟรีนะครับ ล็อกอินนะครับ ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เราจะสามารถล็อกอินได้ 5 โทเค็นนะครับ เสาร์อาทิตย์เราสามารถล็อกอินได้ 10 โทเค็นนะครับ แล้วก็ลงเล่นนะครับ เล่นครบ 180 นาที รับ 45 โทเค็นนะครับ นี่เลยนะครับ รับเลยล็อกอินนะครับ นี่ แล้วก็ลงเล่น 15 นาที รับ 1 ลงเล่น 30 นาที รับ 1 โทเค็น ลงเล่น 60 นาที รับ 1 โทเค็น ลงเล่น 120 นาที รับ 1 โทเค็น ลงเล่น 180 นาที รับ 2 ไอเทมนะครับ 2 4 6 7 นะครับ 1 วัน เราจะรับสามารถ รับได้ 7 นะครับทุกคนนะ 7 โทเค็นนะครับ แล้วก็ อ๋อในวันที่17แล้วก็เราจะนำมาแลก ของในนี้นะครับทุกคนนะครับ ก็ถ้าใครเก็บได้เยอะๆเนี่ย ของในนี้เราจะได้รับได้หมดเลย ถาวรทั้งหมดเลยนะ ถาวรนั่นแนะนำนะครับถาวร ผมอยากได้ก็ ตัวนี้มีตัวนี้ตัวเดียว ที่ผมอยากได้ แต่ที่เหลือก็ ของมันต้องมีอะเก็บไว้นะครับนะ โหง่วงมากเลยวันนี้ อัดคลิปไปด้วยหาไว้ด้วยเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากแล้วครับก็ ใครเข้ามาดูก็ขอบคุณนะครับตอน 10 โมงนะครับผมจะรีวิวและเล่นกิจกรรมให้ดูนะครับ ตอน 10 โมงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปต่อไป ถ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆผมจะมาบอกอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
แล้วก็ ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะครับฝาก TikTok หน่อยนะครับฝากไปตาม TikTok ให้หน่อยติดตาม TikTok ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามถึง 1,000 คนแล้วนะครับติดตามมาติดตามกลับนะครับทุกคนนะครับถ้าอยากให้ผมติดตามกลับนะครับก็ติดตามผมมาแล้วกันนะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับสายแจก500,000ซาวนะครับ นี่เลยนะครับ ก็ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับ เพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับ ลงคลิป ได้ไม่นานนะครับโอ้โห มีคลิปนี้ โอ้โหนี่
ปักธง เป็นสีทองไม่ใช่หรอ
ชอบคลิปเนี้ย ก็อย่าลืมนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับทุกคนนะครับ ก็ จะประมาณนี้แหละ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วย